วันนี้ที่รอคอยมาแล้วจ้ารถพ่วงพ่อลูกค่ะพี่ๆดูค่ะดูหมุนดูลัดหน้าลัดหลังดูค่ะพี่ๆดูค่ะดูเขาไม่ให้พ่อไปค่ะดูค่ะ ไปแล้วไปแล้วรอหนูด้วยค่ะรอหนูด้วย นี่อีก สวัสดีค่ะสวัสดียามสายๆนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้นะคะบรรยากาศฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอค่ะพี่ๆค่ะวันนี้ที่รอคอยนะคะรถพ่วงพ่อลูกมาแล้วค่ะนะคะ ภาพบรรยากาศที่เราไม่ได้เห็นกันมานานเกือบแปดเดือนนะคะ เกือบแปดเดือนเลยนะคะวันนี้นะคะพ่อลูกจะไปไหนกันเดี๋ยวเรามาลุ้นกันยาวๆนะคะตาแป๋วนี่แก่นแก้วมากมากับพ่อนี่ไม่กลัวใครเลยนะคะโอ้โหต้องพ่วงกันไปแบบนี้นะคะพี่ๆวันนี้นะคะลูกๆจะไปรับวัคซีนกับคุณหมอนะคะเน่เน่ดูวิ่งไปวิ่งมาดูสิคะ <laughs> ดุกดิกดุกดิกเลยนะคะ ไปค่ะไปกันพ่อลูกเลยสบายๆกันเลยนะคะ ต้องระวังมากๆเลยคุณปู่ก็ต้องเดินตามหลังด้วยนะคะเพราะว่าน้องช้างมารับวัคซีนกันเยอะเนาะไม่ใช่แค่บ้านเรานะคะไปกันต่อเลยค่ะให้กำลังใจรถพ่วงพ่อลูกด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูมุมข้างหลังกันก่อนเนาะนะคะ ตาแป๋วนี่ตุ๊ตะเลยนะคะกับพ่อแสนสุขนะคะดูค่ะ บ้านอื่นเขาก็จะมีเอ่อ รถพ่วงแม่ลูกเนาะบ้านเราก็จะ Amazing กว่าบ้านเมืองเขาหน่อยค่ะรถพ่วงพ่อลูกแล้วกันนะคะ พ่วงแม่กับลูกไม่ได้นะคะเดี๋ยวเกิดมวยคู่เอกนะคะ <laughs> ก็พ่วงกันไปรถพ่วงพ่อลูกแล้วกันเนาะนะคะ ไปกันเลยตาแป๋วก็จะแบบตื่นเต้นหน่อยนะคะเพราะว่า กล้ากล้าหน่อยนะคะเดินกับพ่อ นั่นไงอยากไปหาเขาแล้วนะเนี่ย ไม่อยากไปนะเนี่ย พ่อแสนก็แน่เห็นไหมเจอสาวๆพี่ๆดูขาที่ห้าออกแล้วค่ะ เจอสาวๆระหว่างทางมารับวัคซีนนะคะคือเขาก็มีความอยากจะ มีแฟนด้วยแหละนะคะนะคะ เจอสาวๆออกเลยนะคะ แอบเก็บภาพบรรยากาศรอบข้างมาให้ดูด้วยค่ะต้นก้ามปูต้นนี้เนาะสวยมากเลยนะคะจะปีไหนก็สวยนะคะความทรงจำมากมายเช่นเดียวกันนะคะดูแล้วก็คิดถึงคิดถึงเนาะนะคะ อาไปกันต่อค่ะ ดูข้างหลังแล้วชแวบมาดูข้างหน้าบ้างค่ะ ถ่ายให้พี่ๆดูหลายๆมุมเนาะนะคะ วันนี้เรามาเป็นรถพ่วงพ่อลูกเลยค่ะพี่ๆตาแป๋วก็จะ <laughs> ไม่ค่อยกลัวใครเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขามากับพ่อเขานะคะจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ เออเขาอยากจะวิ่งไปก่อนพ่อเลยนะคะ <laughs> อยากจะแบบอยากจะไปก่อนพ่อเลย ต้องใส่เข็มขัดให้ทั้งตาแป๋วทั้งพ่อแสนนะคะเพราะว่าเขาเพิ่งออกเดินด้วยกันครั้งแรกหลังจากหายจากอาการตกมันแปดเดือนเราต้องเซฟไว้ก่อนนะคะพี่ๆน้องไม่เจ็บน้องน้องไม่เป็นอะไรแน่นอนนะคะไม่ได้มัดแน่นนะคะเป็นเข็มขัดของน้องช้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ปูนปูน ไปกันต่อเลยค่ะนี่ก็มาถึง เอ่อข้างในกันแล้วนะคะ นานไง ตาแป๋ววิ่งไปเล่นน้ำอีกแล้ว <laughs> ตาแป๋ววิ่งไปเล่นน้ำโอ้ยน้องนางเดี๋ยวค่อยกลับไปเล่นที่บ้านลูก โอ้ย เจอบ่อน้ำน้อยๆก็อยากจะวิ่งไปเล่นค่ะพี่ๆภาษาเด็กเนาะ <laughs> นานไงนานยกขาเตะอีกแล้ว น้องนาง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 ไม่เอาแบบนี้นะลูก น้องอยากจะชวนพ่อเล่นกลค่ะพี่ๆบรรยากาศก็ดีด้วยไม่มีแดดนะคะ อุ้ยจังแม่นนอลูกหลานนี่เนาะ ตุตะมากเลยดูค่ะตาแป๋วนะคะอ้วนมากนะคะพี่ๆเนี่ยเวลาเขามากับพ่อเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะคะ <laughs> อุ้ยดื้อแห้งนะคะพี่ๆค่ะ เออดูค่ะ ฮึดฮัดฮึดฮัดเลย โอ้ <laughs> ก็ เขาค่อนข้างที่จะแบบว่าคือเขารู้ว่าพ่อแสนเนี่ยยังไงก็ดูแลเขาได้ปกป้องเขาได้ก็แบบจากที่เป็นช้างเด็กที่ใจใหญ่อยู่แล้วใจใหญ่ทวีคูณร้อยไปเลยนะคะพี่ๆไม่ใช่คูณสิบนะคะ ตาแป๋วเนี่ยโอ้โห แล้วพ่อแสนก็เป็นฝ่าย support ลูกอย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะคะ <laughs> ตาแป๋ว <laughs> ดูดูจะวิ่งคือเขาจะ วิ่งไปไอ้ วิ่งเตลิดพ่อไปตลอดนะคะถ้าไม่ได้พ่วงนี่ไม่รู้จะไปตามจับกันที่ไหนนะคะพี่ๆ <laughs> นานไงนานไง <laughs> อยากไปอยากไป <laughs> นานไงยกขาเตะอีก พ่วงไอ้ ผูกเขากับพ่อแสน ผูกใช้ยาวกว่านี้ไม่ได้นะคะพี่ๆถ้ายาวกว่านี้นี่โอ้โหวิ่งไปชนพี่น้องเชือกอื่นเขาแน่นอนนะคะ ด้วยความที่ตาแป๋วเขาชอบชอบวิ่งเล่นนะคะ ภาษาเขายังเด็กเขาก็ไม่รู้เรื่องนะคะว่าวิ่งไปยังไงอะไรยังไงดูค่ะดูค่ะดูค่ะพี่ๆดูค่ะดูค่ะ <laughs> ความแก่นแก้วของลูกนั้น <laughs> เฮ้ย นั่นไงนั่นไง โอ้โหจะนอนเล่นได้นี่ตาอ้วนจะนอนเล่นได้นี่ อุ้ยพี่ๆค่ะ ความจริงอ่ะต้องระวังพ่อแสนสุขนะคะที่พ่อแสนสุขเพิ่งจะหายตกมันเนาะแต่เรามาเนี่ยเราระวังตาแป๋วนะคะ <laughs> นานไงดูค่ะ โอ้ยนางจะ นานไงดูดูบังพ่อแสนไว้ตาอ้วนดูสิดูสิ โอ้ย นานไง <laughs> เอายังไงเอายังไงน้องนางต้องไปแล้วลูกคุณหมอรอแล้วนะ คุณหมอรอแล้วเมื่อไหร่เด็กดื้อจะมารับวัคซีนนะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง <laughs> โอ้ย ดูเลยค่ะพี่พี่อ่ะพ่อแสนพ่อแสนโมโหพ่อแสนโมโห ดูค่ะ <laughs> เฮ้ยพ่อแสนก็แบบยังไงก็ลูกเนาะ ดูค่ะดูหมุนดูรัดหน้ารัดหลังดูค่ะพี่พี่ดูค่ะดูเขาไม่ให้พ่อไปค่ะดูค่ะ <laughs> ไปแล้วไปแล้วรอหนูด้วยค่ะรอหนูด้วย นี่อีก <laughs> อือสนุกสนุกเพราะว่าได้มากับพ่อนะคะนานๆทีได้มาด้วยกันนะคะ รู้ว่าพ่อรักนานไงดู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 จะมุดจะกลิ้งแล้วนะคะนั่น <laughs> รู้ว่าพ่อรักนะคะกล้าทุกอย่างเลย นี่นี่นี่ถ้าเจอเชือกไหนที่สายบวกเหมือนกันเนี่ย ดูค่ะพี่พี่ โอ้ย เชือกอื่นเขาอาจจะใช้เวลาเดินทางกันมาไม่ถึงสิบนาทีนะคะอือหือแต่บ้านเรานี่ก็ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ <laughs> กว่าจะมาถึงนะคะนี่อีกทีหนึ่งสิ อีกทีหนึ่งสิโมโหแล้วนะ เขาอยากเล่นกลนะคะอยากวิ่งเล่นอยากไปแบบ นู่นนี่นั่นเลยนะคะแต่ปล่อยไม่ได้นะคะพี่ๆเนาะ ไหน หลังไหนอ้าว มานี่มานี่มานี่ตาแป๋วอย่าชวนพ่อวิ่งเล่นแบบนี้ลูก ไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่บ้านเราเดี๋ยวไปชนของเขาเออเดี๋ยวเขาไปวิ่งดูนะเตะปากพ่ออีกโอ้ น้องนางพอแล้วลูกพอแล้วนั่นไงดูค่ะพี่ๆ ไม่เตะปากพ่อโอ้ย แล้วดูพ่อแสนก็เฉยมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะเวลาน้องนางเขาเล่นกลเล่นตะเลิดนะคะเอามาทางนี้มาทางนี้เดินใหม่เดินใหม่ม้วนม้วนม้วนดูค่ะดูค่ะดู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 ค่ะดูค่ะ ทำไมถึงทำกับฉันได้ดูค่ะโมโหโมโหอยากวิ่งเล่นแต่ว่าพ่อไม่ให้วิ่งนะคะ โอ้ย เอาละเด้อพี่ๆค่ะ สุดยอดนะคะสุดยอดเลย คือโอ้ย ดื้อมากนะคะดื้อมากเลยเดี๋ยวให้คุณหมอฉีดหลายๆเข็มเลยคุณหมอคุณหมอต้องฉีดหลายๆเข็มเลยนะคะเนี่ยให้คุณหมอฉีดยากันดื้อด้วยนะคะ <laughs> ไปค่ะไปค่ะ ไปกันค่ะไปกันค่ะคุณปู่ต้องถือหอกมาด้วยเราป้องกันไว้ก่อนนะคะพี่ๆพ่อแสนเพิ่งหายจากอาการตกมันนะคะป้องกันไว้ก่อนเลยนะคะอ่าเผื่ออะไรแบบ อุบัติเหตุเนาะพี่ๆค่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้นะคะป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่านะคะ อ่ะวันนี้มารับวัคซีนกันค่ะ มารับวัคซีนพร้อมกันกับคุณพ่อนะคะวันนี้นะคะ นี่จะไปทางไหน อ๋อเขายังฉีดอยู่โอเคค่ะนั่นไงยกขาเตะอีกแล้ว <laughs> พอดี คุณหมอยังฉีดให้พี่น้องช้างอยู่นะคะยังไม่กล้าพาพ่อแสนสุขเข้าไปเพราะว่าเขาเป็นช้างพังเพศเมียกลัวพ่อแสนสุขจะแบบปิ๊งปังเขาแล้วจะ เป็นแฟนกับเขาเลยนะคะ <laughs> เพราะว่า พี่ๆก็ทราบกันเนาะว่าพ่อแสนสุขเนี่ยเก็บกดมานิดหน่อยนะคะเกือบแปดเดือนนะคะที่ไม่ได้มีแฟนนะคะก็กลัวว่าไปเจอสาวๆขนาดแค่เดินผ่านเมื่อกี้นะคะขาที่ห้ายัง standby เลยนะคะแล้วนี่ไปเจออย่างใกล้ชิดกลัวเขาจะแบบ เนาะ <laughs> เออโอ้มีชักกระตุกมีชักกระตุกตกกระจายเพราะว่าลื่นนะคะ อ่ะไปกันเลยไปกันเลย เอ้ย กว่าจะมาถึงนี่นะคะพี่ๆเกือบยี่สิบนาทียี่สิบกว่านาทีนั่นไงยกขาเตะอีกแล้วยกขาเตะอีกแล้วเตะอีกแล้วเตะอีกแล้ว <laughs> โอ้ยพี่ๆขาแก่นแก้วมากตาแป๋ว คุณปู่ต้องส่ายหัวนะคะคุณปู่ส่ายหัวเลย <laughs> อันนี้เราก็มารอเอ่อเขาเอ่อรับวัคซีนกันนะคะ อ่า รอ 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 โอเคค่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตาแป๋วด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปเต็มที่เด็กๆฉีดยารับวัคซีนเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวช่วยลุงอ้วนดูแลตาแป๋วก่อนนะคะ รู้สึกว่าจะตื่นเต้นเหลือเกินนะคะวันนี้ <laughs> โอเคค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ